10 กันยายน 2563 ร้านสมจัน ซาวด์นะครับ เปิดให้บริการตามปกตินะครับ ท่านไหนจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ก็เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนรับแลกรับเทิร์นกันได้นะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอนั่นแหละนะครับ วันนี้มาพบกับสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับ เครื่องเสียง power amp อ่ะอันแรกนะครับมาใหม่นะเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ เป็นตู้เสียงกลาง 12 นิ้ว T Pro 112 นะครับ แต่ยังไม่ติดโลโก้เนาะนะครับ สเปคตู้ก็ให้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มแล้วก็หูจับแบบเหล็กนะครับ หูจับแบบเหล็กนะครับ แล้วก็ชุดแขวนนะครับ ชุดแขวนก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ แถมฟรีเพจด้านหลังนะครับ แต่อันนี้เพิ่งมาใหม่ยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ ใบละ 1,600 บาทนะครับ ซื้อ 4 ใบแถมชุดแขวนฟรี 1 ชุดนะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอนะครับ ตู้ลำโพงเทอร์โบ 18 นิ้วพร้อมดอกนะครับ อันนี้ก็เหลือใบละ 2,600 บาทนะครับ เป็นดอก อันนี้น่าจะเป็นดอกแอคคอร์ดนะครับ เป็นดอกของปั๊มนะครับ 1,000 วัตต์ดอกละไอตู้ละ 2,600 บาทนะครับ ราคานี้รับเองนะครับ พร้อมดอกพร้อมดังนะครับ ส่วนมิกเซอร์นะครับก็มีเข้ามาพอได้ชมกันนะครับXL 16นะครับ หรือว่า Soundcraft นะครับ Soundcraft นี่ตัวนี้นี่ของใหม่นะครับ อย่างกับมือหนึ่งเลยนะครับ 8,500 บาทนะครับ มีกล่องมีอุปกรณ์ครบ มีปีกติด rack นะครับ เป็น UI 12นะครับ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท อันนี้มือสองนะครับ 7,800นะครับผมมือสองแต่ไม่มีกล่องเด้อนะครับ ใช้งานปกติ MR 12 ติดจองนะครับ ติดจองตัวเองเนี่ยแหละ จะไว้ใช้เอง <laughs> นะครับว่าจะไว้ใช้เองนะครับผมมิกตัวเล็กนะครับ 1,250 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 750 บาท หน้าขาวนะครับ 2,500 บาทนะครับ อันโต้ 2,350 บาทนะครับ อันนี้ในส่วนของมิกเซอร์นะครับเครื่องปรุงก็มีอันนี้นะครับ Behringer 1,280 บาท อันนี้ Effect Alexis นะครับ 850 บาท DBX 2 ทาง 990 บาท อันนี้ 750 บาท อันนี้ 1,450 บาทนะครับ EQ นะครับ โอ้ มีเยอะเลย อันแรก Pro Eurotech 1,290 บาทนะครับ รองลงมา BS นะครับ 2,250 บาท อันนี้ 2,200 บาทนะครับทาดา 1,050 บาท อันนี้ 1,450 บาท อันนี้ก็ 950 บาทนะครับ มี 2 ตัวนะครับ My NPE มี 2 ตัวนะครับ ตัวละ 950 บาท อันนี้ขายถูก 750 บาท ตีเป็นงานช่างนะครับ มีเสียงนะครับ ไปเช็คเองนะครับ อันนี้ 890 บาท อันนี้ 690 บาทนะครับเซนเซ่นะครับ 690 บาท ถ้าท่านไม่ทันตัวไหนนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ก็เพราะว่ากลัวคลิปมันช้ายืดยาวนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อก่อนเนาะนะครับ เอาสินค้ามาใหม่ก็มีทาราโปร8นะครับ ตัวนี้ 6,800 บาทนะครับนี่ตัวนี้ 6,800 บาท เป็นหม้อแปลง class D เนาะเป็นหม้อ class D นะครับโปร8นะครับ แล้วก็โปร15ก็ 11,150 บาท เอ้ย 11,500 บาทอะตอม นะครับ แล้วก็โปร 2,500 มี 3,250 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 2,900 บาทนะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้โลโก้มันหลุดเนาะ ไอ้สติกเกอร์รุ่นมันหลุดนะครับ สติกเกอร์รุ่นมันหลุด อันนี้ 2,900 ตัวหลุดนี่ 2,900 ตัวนี้ 3,250 บาท ใช้งานปกติทุกเครื่องนะครับ power amp ประกอบคอมสัน 3,900 บาท ไฟสูงนะครับ ตัวนี้ไฟน่าจะ 40 หรือเปล่า 40 หรือ 60 นี่แหละนะครับ ประมาณนี้ วอล์ก V20 นะครับ 18,900 บาทนะครับ 18,900 บาท อันนี้ 5,900 นะครับ อันนี้ 5,900 เหมือนกัน ไฟสีเขียวนะครับ ตัวนี้โปรยูโรเทค 18 ข้างละ 2 ได้ 5,950 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้าว FA เหลืออยู่หนึ่งเครื่อง FA FX 4D นะครับ พร้อมกล่องแร็คสภาพสวยอย่างกับมือหนึ่งนะครับ 22,500 นะครับ ตัวนี้ประกันนี่สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนจะซื้อจะขายก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็ใบละ 1,500 เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นฮอนโหลดมือสองนะครับ ฮอนโหลดมือสองนะครับ ใบละ 1,350 บาทนะครับ สี่ใบได้ไปเลยชุดแขวนนะครับ เป็นฮอนโหลดนะครับ ปากโหลด ตอนนี้ก็กำลังจะใส่โลโก้นะครับ P Pro Sound นะครับ ใบละ 1,600 บาทนะครับ ซื้อสี่ใบแถมฟรีชุดแขวนนะครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ เป็นตู้เปล่ามือหนึ่งนะครับ หูจับเหล็ก ตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็ชุดแขวนเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ทนทาน อันนี้ค่ายอาจารย์อีทนะครับ ใบละ 3,500 นะครับ ตู้พร้อมดอกพร้อมดังนะครับ เป็นดอกไอ้โปรพัทนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มไม้อัดแท้ภูเขานะครับ ขอบเหล็กเต็มใบ เป็นเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ ใบละ 3,500 พร้อมดอกนะครับ ตัวลำโพงเราก็มีนะครับผม ตัวลำโพงก็ BV แล้วก็เทอร์โบ นี่ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ราคาก็ตามป้ายเลยนะครับ ส่วนข้างในก็เป็นตู้เสียงกลางนะครับ เสียงกลาง 12 นิ้วของค่ายออีทนะครับ อันนี้ออีท อันนี้อโปซาว <laughs> กล่องแร็คก็มีนะครับผม กล่องแร็ค 3U 8U นะครับ ลึก 22 นิ้ว ลึก 24 นิ้วนะครับผม PS 15 นิ้วก็มีนะครับ 15 12 นะครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ PS 15 นี่ใบละ 1,590 บาทนะครับ แล้วก็ PS 12 ใบละ 1,490 บาทนะครับ พูดอยู่ข้างบนนั่นแหละนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ อ่ะ สนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ เบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับ ขออนุญาตจัดการหน้าร้านก่อนนะครับ